โอ้ยเนาะ จมให้กูอีกซะละเนาะ ปีนขึ้นข้างบ้านนี่เป็นไดฮึ มันจังสิบ่รู้ว่ากูมาแล้ว โอ้ยสูงโพดเห็นว่าก็ได้ โอ้ยเนาะ สิบ่หม่อมถึกด่าอีกซะละวะ อยู่บ่ล่ะ เข้าข้างบ้านพ่อใหญ่ดอนพ่อใหญ่ดอนก็บ่อยู่บ้าน
ไปไสมา ฮะ ไปไสมา
ห่วย
โอ้ยของบ่ได้ขายนี่ร้องห้อยห้อยเบิดมือเบิดเว้นเนาะ
ไปไดมาไดข่อยต้องรายงานเจ้าตลอดเลยหรือฮะ เออชักจะเกินไปแล้วนะ มีปัญหาติ
แน่นอนล่ะปัญหาน่ะ โพดโพ บ่พาไปขายของแน่เลาะอย่างเดียวว่าแบบนี้เฮ็ดแบบนี้มื้ออื่นไปขายของเลยเด้อ บ่ต้องหยุดเด้อ
เอาไปก็ได้บ่ได้ยากได้ล่ะไปก็ได้ได้ล่ะว่าแต่พาไป
โอ้โพดโพบ่โมบักแตงเกิดเป็นมื้อเป็นวันมานี่เว้ยกูเลาะอย่างเดียวแล้ว มันอยู่บ่บ้านบ่ได้เลยติบ้านเนี่ยมันอยู่บ่ได้เลยติ ฮะ
โอ้ยไปหาหมู่แป๊บเดียวนั่นเจ้าจะโพดจะโพหลายเท่า
มันออกฮ้อนดากบ่ แป๊บเดียวอยู่ใสแป๊บเดียวอยู่ใส ตั้งแต่พระออกบิณฑบาตเจ้าออกพร้อมเพิ่น หืม
รำคาญเถอะวะ
นี่มันสิค่ำแล้วเนี่ยจะกลับมาเนี่ย
บ่มีเวียกมีงานจะมานั่งดักล้อข่อยนี่เหรอ
โอ้โหไปอยากข่อยสิบ่มีเวียกมีงานข่อยเฮ็ดแล้วเบิดแล้วงานข่อยน่ะข่อยแล้วเบิดแล้วจนได้มันยืนรอทางคนนี่ละ ไปคักไปแน่เว้ย เว้ย
สำคัญอย่างผิดหรือเปล่านี่เจ้านี่
สำคัญหยังผิด ฮะ
เจ้าบ่ใช่แม่นแม่ข่อยดิเจ้าจะมาว่าแบบนี้กับข่อยเด้
ฟาดไปนี่เด้ เจ้าบ่แม่นแม่กะโอ้ข่อยบ่แม่นแม่เจ้ากะซ้ำแต่เจ้าดูดนมข่อยซุมื้อผู้ใดดูดนมข่อยข่อยสิถือว่าผู้ใดเป็นลูกข่อยหมด ดูดดูก็เยอะนี่อันหนึ่งนะเจ้าน่ะ
โอ้
ดูดมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยปอบมึงเอ้ยจังซี่ก็กล้าเว้า
ไม่อยากสิมากล้าเว้า
นมบ่มีน้ำช่างกล้าแท้เนาะ
คันรู้ว่านมมันมีน้ำเปียงคือดูดคู่มือแท้หืม หืม คันว่ามันบ่ดีอ่ะ
อารมณ์ชั่ววูบเนาะ
จะดูดเด้อ จะดูดเด้อสันน่ะต่อจากนี้ไปอ่ะ
เมื่อ
เออแท้วะ
เออ
แท้วะ
ห้ามกดหัวข่อยใส่นะ
เออ
จำไว้เลยเจ้าอ่ะ นี่ใส่อ่ะ เฮ้ยอีผากมึงเอ้ยจังซี่มึงก็กล้าเว้าเนาะ
ข่อยกดหัวจะใส่ตอนไหน
ไปใส่มาใส่กับสร้างข่อยเป็นหยังข่อยใหญ่หรอแม่ข่อยไม่ใช่แม่นเด็กน้อย
เจ้าบ่ได้ใหญ่ซื่อๆเจ้าเฒ่าพร้อม เจ้าเฒ่าพร้อม
โอ้ ก็ให้ข่อยได้พักผ่อนนะ
ก็ข้อว่าบ่แม่นเด็กน้อยนี่ล่ะก็สิเขียวเขียนอยู่นี่ไปโพดมันบ่รู้จักการจักงานคันเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นก็สิว่าไปอีกอย่างเฒ่าแล้วแม่มื้ออื่นมื้อก็สิเข้าลงแล้วแม่ โอ้มันเงินหลายเถอะเว้ย
ก็มาแล้วเด้นี่มาแล้วเด้นี่ ตำไปเจ้าอ่ะตำไป
เขาก็เกียร์จ้ะวันเนี่ย
เจ้าบ่มีติ
เกียร์จ้ะเกียร์ คนมาทำเวียกทำงานมาตั้งสแต็ก
นมบ่มีน้ำก็กล้าเอิ้นกูเป็นลูกนะฮะมึงเอ้ย ของบ่คือเอ้ย